แสงตะวันฉายยามเช้าอันสดใส พากิ่งใบไม้ต้องลง อุ่น และหยดน้ำค้างก็พราวพราวพราว เติมความสดใส ให้
ใส่ต้นไม้ ใส่ดินแล้วก็ใส่เมล็ด
ใบไม้หนังใบไม้แห้ง
แล้วก็จะปลูกต้นไม้ ใส่ใบไม้ลงไปแล้วก็ดินแล้วก็เมล็ดแล้วก็ประกบแล้วก็ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ แล้วก็ไปตรงแดด ต้องดู ให้ดีๆถ้ามีแมลงมากิน ดิน ของเราเราก็ต้อง ไล่แมลงไปเพราะว่าแมลงมันไปเอาเชื้อโรคมาใส่ต้นไม้เรา
เราต้องคุยดีๆกับมันครับ มันถึงจะโต ถ้าเราคุยไม่ดีกับมันมันก็จะไม่โต
เด็กๆในโรงเรียนแห่งนี้ได้เรียนรู้ว่าการจะดูแลพืชผักและต้นไม้ที่พวกเขาปลูกให้เจริญงอกงามได้นั้น ต้องหมั่นคอยดูแล รดน้ำพรวนดินอย่างสม่ำเสมอเช่นเดียวกับครูครูของเราในวันนี้ ที่คอยบ่มเพาะให้ลูกศิษย์เจริญงอกงามในทุกมิติด้วยกระบวนการเรียนรู้ เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงกระบวนการนี้มันจะไปสร้างการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร ต้องตามไปดูครับ
หย่อนลงไปเลยแล้วไปเอาดินกลบไหนคะเลือกเลย อันนี้ สวัสดีครับผมครูอับดุลครับสิโรจน์ชนันทวารีนะครับสอนวิชาวิทยาการคำนวณวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง นะครับแล้วก็สอนวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารป สอง และถึงป สี่ ครับ โอเค จริงๆแล้วมันเป็นการทดลองครับการสอนของครูเนี่ยสอนมาร่วมปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สิบห้าละ ทดลองตลอดแล้วก็ปรับเปลี่ยนการสอนตลอดนะครับทุกครั้งที่เราไปเวิร์กช็อปหรือไป อบรมหรือว่าเป็นกระบวนการที่ต่างๆเนี่ยเราจะมาใช้ในห้องเรียนซึ่งวิธีนี้เวลาเรามาใช้ในห้องเรียนเนี่ยสิ่งที่ได้คือเด็กๆสนุก แล้วก็แววตาแปล่งประกายอยากที่จะมาเรียนกับเรานะครับแล้วก็เด็กๆได้ลงมือทำจริงๆนะครับพอเด็กๆได้ลงมือทำจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีความสุขแล้วก็เกิดการเรียนรู้ที่คงทน นะครับแล้วก็อยากที่จะเรียนรู้ต่อๆไปด้วยครับผม เอ่อคอนเซปต์ของครูก็คือ สนุกก่อนนะครับเด็กต้องมีความสุขและสนุกในการเรียนรู้ครับผม เป็นไงมั่ง เป็นไงมั่ง แม้ว่าคุณครูจะสอนวิชาอะไรก็ตามนะครับก็จะพยายามสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเด็กๆก่อนเพราะเชื่อมั่นว่าเมื่อคุณครูกับเด็กสัมพันธ์ที่ดีแล้วเนี่ย โลกแห่งการเรียนรู้เขาจะเปิดนะครับแล้วเขาก็อยากเรียนรู้เพราะว่าสิ่งที่อยู่ในตำราเนี่ยเด็กๆสามารถจะไปศึกษาต่อได้แต่การเปิดใจที่จะรับเรียนรู้เนี่ย ค่อนข้างจะสำคัญแล้วก็เป็นกุญแจสำคัญนะครับไม่ว่าจะสอนวิชาไหนก็ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะใช้ในการบูรณาการเกี่ยวกับเรื่อง experiential learning นะครับหรือว่าการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเป็นฐานหรือว่าประสบการณ์ตรงของเด็กๆนะครับ
ชอบเพราะว่าเขาชอบเล่นมุกกับเด็กๆชอบให้เล่นเกม
ครูของผมชื่อว่าครูดุลครับครูดุลเป็นคนใจดีครับ
เขาให้เล่นเกมด้วยครับเกม คำศัพท์แล้วเกมเกมเลี้ยงเหล่
ขี้เล่นครับแล้วก็ นี่ ไม่กลัวว่าเด็กนักเรียนจะพูดผิดหรือถูก
ครูใจดีครับ
เรียนกับครูดุลแล้วสนุกครับถ้าไม่ได้เรียนเทคโนก็ได้เรียนปลูกไม้แล้ว แล้วก็บางทีก็เรียนคอมอันนี้ก็ปลูกต้นไม้บ้างครับ
ชอบค่ะเพราะว่าครูดุลใจดีค่ะเขาชอบให้คะแนนคนที่ตั้งใจเรียนค่ะ
อ่าเพื่อนบอกว่า cover with a tin หยิบเลย
อืมเขาเป็นครูที่เปิดกว้างแล้วก็ มีความ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอะไรที่ใหม่ๆเขาจะพัฒนาตนเองแล้วเขาก็จะสนใจพอเขาเอ๊ะอะไรนี่เขาจะนำมาใช้กับเด็ก
คือครั้งแรกที่เห็นรูปแบบการสอนของครูดุลก็เฮ้ยครูดุลทำอะไร คือมันจะต่างกับที่เราเคยเห็นนะคะ ก็คือมีการการนำเกม มีการเล่นเกม การถามความรู้สึกก่อนก่อนเริ่มเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเห็นรูปแบบที่เอ๊ะ เราก็เอ๊ะในใจคือเริ่มสนใจ อันนี้ก็คือเริ่มสนใจแล้วก็คือเป็นการสอนที่ที่จะสามารถเข้าถึงจิตใจของเด็กๆ มากขึ้นแล้วก็คือเด็กเปิดใจที่จะเรียนรู้และสนุกกับมันในทั้งชั่วโมงอะค่ะ อันนั้นคือสิ่งที่เห็นครั้งแรกเลย
ก้อนหิน ซอยใส่ดินลงไป เสร็จแล้วทำอะไรต่อครับ วางเลย ไม่เป็นไรผิดไม่เป็นไรลูก โอเค
เขาอยากรดน้ำก่อนเลย
อ๋อรดน้ำภาษาอังกฤษว่าไง วออะไร
ห้องเรียนที่ลื่นไหลไปกับความสุขของการเรียนรู้นี้ ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นและได้มาง่ายๆนะครับ เพราะกระบวนการทั้งหมดผ่านการคิด การวางแผน การลองผิดลองถูกมานับครั้งไม่ถ้วนของครูดุล ครูที่พยายามสรรหารูปแบบการเรียนการสอน เพื่อเข้ามาเปลี่ยนแปลงห้องเรียนธรรมดาธรรมดาให้เป็นห้องเรียนแห่งความสุขได้
อันนี้ถูกยัง ถูกยัง In the sunshine เอาเมื่อกี้เราทำตามในการเรียนแบบนี้นะครับ ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งเราจะเริ่มจากกอเกมก่อน อาจจะเป็นเกมเล็กๆน้อยๆก่อน เพื่อเป็นการจูนหรือว่าโฟกัสให้เด็กๆเข้ามาโฟกัสที่ตัวคุณครูแล้วก็อยู่ในห้องเรียนของเรา ก็ต่อด้วยกอกิจกรรม เป็นการ active ให้เด็กรู้สึกกระตุ้นที่จะเรียนรู้นะครับ เป็นกิจกรรมเล็กๆ อย่างวันนี้ที่เราเรียนไปนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับเป็นเกมที่ดูภาพต่างๆ แล้วก็บอกความรู้สึกอะไรต่างๆ เห็นภาพนี้แล้วรู้สึกอย่างไรครับ
ต้นไม้
อย่าเล่นเกมมากเกินไป น่าสนใจมากปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อยครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นกระบวนการตัวเป็นกระบวนการเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราต้องการจะป้อนให้กับเด็กๆ อย่างวันนี้ก็จะไปใช้การ์ดพลังสื่อนะครับ ใช้การ์ดพลังสื่อในการรันกระบวนการให้กับเด็กๆ
อะไรเอ่ยอยู่ในสื่อ
อะไรอยู่ในสื่อบ้างเห็นอะไรบ้างครับ สื่อต้องการให้เรา step ที่สี่กระบวนการ reflection เนี่ยเป็นกระบวนการที่สำคัญ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่า feedback ที่เด็กๆเขาต้องการหรือว่าเรียนรู้ในห้องเรียนเนี่ยเขารู้สึกยังไง เขาอยากจะไปต่อแบบไหน หรือว่าเขาอยากจะเรียนรู้อะไรเพิ่ม และสุดท้ายก็คือ apply เพื่อเขากลับไปสู่ชีวิตจริงแล้วเนี่ยเด็กๆเขาสามารถไปใช้ในชีวิตจริงอะไรได้บ้างนะครับ อันนั้นก็จะครบกระบวนการทั้งห้ากระบวนการ
เราจะได้รู้ว่าสื่อมันผลิตมาจากไหน
จะได้รู้ว่าสื่อผลิตมาจากไหนหนึ่งคนแล้วนะครับ
ขยะทิ้งขยะในรถ
เอ้ยครูชอบคนนี้หนึ่งเล่ม
ไม่ชอบตอนเขากำลังต่อยทำร้ายกันเพราะว่าเพราะว่าคนไทยเราก็เป็นพี่น้องกันชอบตอนที่ผมใช้ซุปเปอร์มิลค่ะ บางคลิปที่ผมจำไม่ค่อยน่าจะจำได้ก็คือคลิปรถเมย์กับคลิปแจ็คแฟนคลิปคนแสดงคือแจ็คแฟนฉันครับในคลิปแจ็คแฟนฉันเขาอธิบายว่าถ้าเราอ้วนอ่ะเราไม่ต้องพึ่งพายาก็ได้เราต้องแค่ออกกำลังกายกินอาหารครบห้าหมู่ครับแค่นี้สุขภาพก็ดีแล้วครับแล้วก็ไม่อ้วนครับคลิปรถเมย์ก็เกี่ยวกับว่า มันเป็นกฎว่าห้ามห้ามทำค่ะ เช่นห้ามเขียน เขียนเมจิกครับ แล้วก็ห้ามทิ้งขยะครับ
ชอบ การที่บอกว่าถ่ายรูปว่าภาพนี้แสดงถึงอะไรครับชอบครับเขาจะได้จินตนาการว่าคนนี้เป็นอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างนี้ความรู้สึกคนไหนดีกว่ากันครับ
เล่นกับครูดุลสนุกครับ
ชอบเล่นเกม สื่อสารสาระสมเทพครับ ชอบช่วงตอนที่ดูหนังครับเพราะว่าพอดูหนังไปแล้วก็ตลกครับ แล้วก็ให้ตอบคำถาม วิดีโอนี้ เขาจะทำให้เราเป็นยังไง จะใช้นำไป ชีวิตประจำวันได้ไหม ได้ทั้งเรียนได้ทั้งเล่นครับ
ชอบมากเลยครับเพราะว่าครูดุลใจดีครับชชอบให้เล่นเกมแล้วก็ ตอบคำถามอะไรอีกหลายอย่างเลยครับ
ชอบเล่นเกมนั่นครับเกมคำศัพท์ครับ เพราะมันสนุกครับได้ความรู้ครับได้เรียนรู้ครับ เกมบนได บันไดบันได แล้วก็เกมอะไรอะจิ๊กซอว์เออจิ๊กซอว์แล้วก็ ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ เกมเลขที่เลื่อนเลื่อนครูดุลจะสลับเลขให้แล้วก็ต่อให้ชนะคุณครูดุลบอกว่าถ้าใครหัวร้อนเอาน้ำมาราดหัวได้พ่อไม่ใช่มันนั่งข้างนอก
ระยะเวลา สิบห้า ปีของความเป็นครู ระยะเวลาของความพยายามในการค้นหาแนวทางการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับลูกศิษย์ ในวันนี้ครูดุล เลือกใช้แนวคิดกระบวนการเรียนรู้เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงและแนวคิดนี้ ก็มาในจังหวะที่ใช่และลงตัว เพราะมันสามารถเปลี่ยนแปลงเด็ก เปลี่ยนแปลงห้องเรียน รวมไปถึงเปลี่ยนแปลงตัวครูผู้สอนไปพร้อมกันอีกด้วยครับ
นักเรียนมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นนะครับนักเรียนมี แววตาแล้วก็ให้การตอบรับดีขึ้นนะครับจาก เด็กบางคนที่ไม่พูดเลยในห้องเด็กบางคนที่ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นหรือไม่กล้าที่จะพูดเนี่ยเด็กๆมี มีความเอ่อความกล้ามากขึ้นแล้วก็กล้าที่จะแสดงออกมากยิ่งขึ้นกล้าที่จะลองผิดลองถูกไปพร้อมกับคุณครูเพราะว่า ตัวครูเองพยายามทำตัวเองให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับเด็กๆและตัวเด็กๆก็เมื่อเห็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วเขาก็พร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับพวกเราในการลองผิดลองถูกไปได้โดยไม่มีตัดสินว่าเธอทำแบบนี้ถูกนะทำแบบนี้ผิดนะ หรือว่าเธอต้องทำแบบนี้เธอต้องทำแบบนั้นนะครับเราจะปล่อยให้เด็ก เอ่อเรียนรู้ในแบบของเขาเองพูดได้เลยไม่มีคำว่าผิดพูดเลยลูกครูพร้อมจะแจกรางวัลละ เขาอยากให้เราเป็นคนดีโอเคปรบมือเพื่อนหน่อยครับเยี่ยมมากเลยครูมีความสุขมากขึ้นครับผมในการสอนเนี่ย เรารู้สึกเราท้าทายทุกๆคาบเลยแม้ว่าจะเป็นวิชาเดียวกัน แม้ว่าจะเป็นวิชาเดียวกันแต่สอนสี่ห้องเนี่ย เป็นความท้าทายของคุณครูว่าทำยังไงที่เราจะให้เด็กๆสนุกไปกับเราให้ได้ในแต่ละคาบแล้วก็ได้เนื้อหาด้วยได้คอนเทนต์ด้วยนะครับมันเป็นการท้าทายที่ ที่สนุกไปพร้อมกับเขาคือเราจะไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วคาบนี้จะออกมาแบบรูปแบบไหนผมว่าผมคิดว่าเด็กก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้ครูจะสอนอะไรมันเป็นอะไรที่เดาไม่ถูกมันเด็กๆแล้วก็ตัวคุณครูเองสร้างกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันมันทำให้ห้องเรียนมีสีสันแล้วก็มีความสุขครับ เอาจะให้คะแนนเต็มแล้วนะหมดแล้วนะ
ข้อดีคือมองว่าเป็นการเปิด เปิด เปิดให้เด็กที่ไม่ค่อยได้พูด คือเหมือนกับว่าเราใส่ใจกับเด็กทุกคนนะคะ คือครูดุลจะพยายามดึงดึงเด็กที่เขาไม่ไม่ชอบพูดหรือว่ามีปัญหาอยู่ในใจ คือสามารถที่จะจะดึงเด็กคนนั้นกลับมาเข้าสู่ห้องเรียนได้ นี่คือคือข้อดีที่เรามองเห็น เพราะว่าบางทีอ่ะการที่เราสอนไปปกติธรรมดาทั่วไป เราอาจจะมองไม่เห็นเด็กเด็กคนนั้น แต่ว่าครูดุลสามารถที่จะสัมผัสได้ถึงเด็กทุกคนในห้องเรียนค่ะ
ดีขึ้นนะคะ เด็กสนุกสนานขึ้นแล้วก็เด็กก็รอ แล้วแล้วเขาสอนเด็กเล็กด้วย แล้วมันก็เหมือนกับว่า อืม เขารอที่จะเรียนวิชานี้ค่ะ
ชอบครับ เป็นเหมือนการบันเทิงเลยครับ ให้เด็กคิดสร้างสรรค์ จากนั้นก็ค่อยๆพัฒนาไปครับ ค่อยให้เด็กรู้เรียนรู้ครับ เจ๋งครับ เขาสอนเด็กไม่ใช่ในกระดานครับ เขาสอนเด็กในดูเลยครับ แล้วก็จินตนาการเอาครับ
ผมชอบครูครับ เพราะครูเท่มากเลยครับ ครูดูเป็นครูใจดีคนหนึ่งครับ
ขอให้คุณดุลสู้ๆนะครับ อยากบอกว่าผมจะเป็นเด็กดีครับ ผมอยากเรียนกับครูดุลไปนานๆครับ
การจะสร้างห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนแห่งความสุขได้นั้น อาจต้องอาศัยความมุมานะและจิตใจที่แน่วแน่ของครูผู้สอนมาเป็นอันดับแรก พวกเราเชื่อว่าครูทุกคนมีศักยภาพ มีไฟแรงกล้าที่จะทำเพื่อลูกศิษย์ทุกคน เช่นเดียวกับครูดุลที่แม้จะมีประสบการณ์การสอนมามากกว่าสิบปีแต่ก็ไม่เคยหยุดคิดหยุดพัฒนาตนเอง ไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อสร้างอนาคตที่ดีให้กับนักเรียนอนาคตที่ดีให้กับประเทศชาติ
สิ่งที่สำคัญผมคิดว่า ตัวคุณครูเองที่กล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆนะครับกล้าที่จะเรียนรู้ออกไปจากพื้นที่ที่เราคุ้นเคยพื้นที่ที่เราเคยชินไปลองเรียนรู้ตามเวิร์กช็อปต่างๆหรือการอบรมต่างๆรวมไปถึงการ พี แอล ซี หรือว่าการคุยกับคุณครูด้วยกันดังนั้น การที่คุณครูกล้าที่จะ เปิดตัวเองแล้วก็ลองกระบวนการเรียนรู้ใหม่ๆแล้วก็แชร์สู่โซเชียลเนี่ยหรือว่า พูดคุยเล่าให้คุณครูแต่ละท่านฟังเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นมิติที่แตกต่างกันในการสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับเด็กๆนะครับแล้วก็ห้องเรียนเราก็จะมีสีสันแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้น เป้าหมายของผมในการจัดกระบวนการเรียนรู้ก็คือ ผมอยากเห็นศักยภาพของคุณครูทุกท่านนะครับคุณครูคุณครูประเทศไทยทั้งหมดแหละมีศักยภาพทุกคนเลยครับแต่เนื่องจากบางครั้งเนี่ยเราค่อนข้างปิดตัวเองหรือว่าเรากลัวแล้วก็ไม่กล้าลองสิ่งใหม่ๆเพราะบางครั้งเราจะไปยึดกับตัวชี้วัดไปยึดกับตำราหรือว่าไปยึดกับอะไรเดิมๆเพราะว่าเราไม่เรากลัวการเปลี่ยนแปลงต่างๆหรือว่ากลัวสิ่งที่มันจะมากระทบเราถ้าเราเปลี่ยนแปลงต่างๆแต่ผมอยากให้คุณครูทุกท่านมองไปที่ตัวเด็ก คือถ้าเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าลองสิ่งใหม่ๆแล้วผลมันได้กับเด็กเนี่ยมันก็คุ้มค่าที่จะเสี่ยงคุ้มค่าที่จะลองนะครับเพราะว่าชีวิตคุณครู ในการที่เราสอนอยู่เนี่ยสิ่งที่เราสำคัญที่สุดก็คือเราต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเด็กแม้ว่าจะเป็นเด็กคนหนึ่งสองคนสามคนในคลาสหนึ่งคลาสก็ตามนะครับแค่เกิดหนึ่งคนเขาก็จะไปเปลี่ยนโลกไปเปลี่ยนครอบครัวไปเปลี่ยนชุมชนไปเปลี่ยนสังคมได้อีกนะครับก็หวังว่าถ้าครูเปลี่ยนเด็กเปลี่ยนแน่นอนครับ
ก็อยากฝากถึงครูดุลนะคะในในความเป็นครูดุลความเป็นตัวตนของครูดุลคือทำเพื่อเด็ก กิจกรรมหรือทุกสิ่งอย่างที่ครูดุลคิดขึ้นมาแล้วพาครูในโรงเรียนทำหรือทำกับเด็กนะคะก็อยากฝากให้ครูดุลว่าก็คืออย่าท้อก็คือให้ทำต่อไปแล้วก็มีครูหลายคนที่เป็นกำลังใจให้แล้วร่วมมือไปทำไปด้วยกันค่ะ
อยากขอบคุณครูดุลค่ะที่ที่พาไปเปิดโลกกว้างเพราะว่าเขาเป็นคนที่ ชอบเรียนรู้ไปหาแหล่งอบรมเยอะๆแล้วก็มาชวนเพื่อนๆคือเขาไม่ได้เอามาทำเองคนเดียว เขาเอามาแล้วเขาก็มาบอกเล่าเพื่อนๆแล้วก็ชักชวนเพื่อนๆไปแล้วก็มาทำในห้องให้เราได้เห็นตัวอย่างของจริง ก็ทำให้เราก็นึกอยากจะเปลี่ยนแปลงห้องเรียนเราเหมือนกันค่ะ
ความตั้งใจที่ครูดุลทำอ่ะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเด็กๆแล้วก็ทำทำให้ ใจของเด็กเนี่ยมีความสุขที่ได้มาเรียนกับเขาก็อยากจะสนับสนุนให้คุณดุลครูดุลทำต่อไป
รูปแบบการเรียนการสอนตลอดจนวิธีคิดที่ครูดุลทำมาโดยตลอด ไม่ได้จำกัดอยู่ที่ห้องเรียนของครูดุลเท่านั้นเพราะครูดุลได้แบ่งปันแนวคิดนี้ให้กับเพื่อนครูในโรงเรียนขยายห้องเรียนแห่งความสุขให้กว้างขึ้น มากไปกว่านั้นครูดุลเชื่อว่าครูทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงห้องเรียนเปลี่ยนแปลงตนเองได้ ขอเพียงเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้าให้ได้ พวกเราขอเป็นกำลังใจให้กับครูทุกคนนะครับ
ความฝันของตัวผมเองผม ผมอยากจะแบ่งปันเรื่องราวดีๆครับ จาก จากตัวผมเองจากเพื่อนครูหรืออะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็อยากจะชวนคุณครูมาทำกระบวนการร่วมกันนะครับในการที่จะสร้างสรรค์ห้องเรียนแห่งความสุขให้มันเกิดขึ้นจริงได้ผมคิดว่าในประเทศไทยห้องเรียนแห่งความสุขมีเป็นสิบสิบห้องร้อยร้อยห้องพันพันห้องแต่แต่บางครั้งเราอาจจะไม่ได้เห็นกันเรามาอยู่ในห้องเราเรารู้สึกว่าบางครั้งเราหมดเราหมดพลังน้ำมันเราหมดหรืออะไรต่างๆผมอยากให้เราดูรายการนี้ก็ได้ครับเราจะได้เห็นว่า ห้องเรียนแห่งความสุขหรือว่าคุณครูตัวเล็กๆที่พร้อมจะขับเคลื่อน สังคมไทยให้มีความสุขเนี่ยยังมีอยู่จริงก็เป็นกำลังใจให้คุณครูนะครับเชื่อเชื่อเชื่อมั่นว่าคุณครูทุกคนทำได้แล้วก็ห้องเรียนแห่งความสุขจะเกิดขึ้นทั่วประเทศไทยครับผม
ผมชอบคุณดุลมากครับ
คุณดุลเจ๋งมากครับ ครูดุลสู้สู้ ผมรักคุณดุลครับ
และไอเทม
รูปแบบการเรียนการสอนที่จะเข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียน ยังมีอีกหลากหลายกระบวนท่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับถ้าอยากเห็นการศึกษาที่เปลี่ยนไปอย่างไร ต้องไม่พลาดชมรายการ Cool Cru อาจารย์เจ๋งในสัปดาห์หน้านะครับ
ฝนตกแล้วครับแล้วเราก็กำลังจะพาทุกคนไปที่ พระวิหารพระนอนนะครับผม
ตัวยานะคะแล้วก็วิธีการปรุงยาต่างๆ